เดี๋ยวกันสัมภาษณ์แล้วสัมภาษณ์แล้ว
รถกูเปล่า
<laughs> มีเกมให้เล่นนะเดี๋ยวดูตัวอย่างก่อนเดี๋ยวตัวอย่างก่อนเดี๋ยวบอกตัวอย่างก่อนเดี๋ยวให้เล่นก็คือเกมอะไรเดี๋ยวไปบอกเดี๋ยวดูตัวอย่างก่อน โอเคนะตกลงเล่นนะ
เออ
โอเคนี่คือเกมตัวอย่าง นี่คือทดสอบความจำแม่
ความจำเลยกูยังไม่เห็นอะไรเลย
นี่เปิดมาแล้ว มังกรอยู่ตรงไหน มีทั้งหมด22ลูกมังกรอยู่ตรงนี้ มังกรอยู่ตรงนี้ มี22ลูกมังกรอยู่ตรงนู้น เฉลยนะอันนั้นตัวนั้นน่ะตัวนี้คือตัวอย่างนี่คือตัวอย่างเกม นี่อันนี้อยู่ตรงเนี้ยหมายเลข10นี่คือหมายเลข10นี่คือตัวอย่าง ให้แม่ทายมีทั้งหมด22ลูก
อืม
วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่เท่าไหร่
ไม่รู้
อ้าว
จำไม่ได้
เฮ้ย เอาอันนี้วันที่เท่าไหร่
22เลย22
เอา20เริ่มสัมภาษณ์ละ ไอ้มังกรตัวอย่างเมื่อกี้น่ะ ไม่เห็นใช่ไหม
อืม
เฉลยก็คือตัวนั้นมังกรตัวนั้นน่ะมันย้ายไปอยู่เลข10แต่ตอนนี้ ให้ถ่ายว่ามังกรที่ ให้ถ่ายเนี่ยมันไปอยู่ท้ายสุดอ่ะ
อืม
มันอยู่ตัวที่เท่าไหร่ มันจุได้22ลูก
อืม
ให้ถ่ายว่ามังกรตัวเมื่อกี้ที่เห็นอ่ะ แล้วถ่ายถูก
ไหนใครอะ
แล้วก็ทายผิดก่อนแล้วทายผิดแล้วทายผิดเพิ่ม
ไม่ให้ทาย ไม่ให้ทายเลข
แล้วทายผิดเพิ่ม100
อ๋อเธอ
แล้วทายผิดเพิ่ม100ถ้าทายถูก
ไม่พอค่ารถกู
ถ้าทายถูกแล้วก็มันไม่เกมนี้ไม่ยากไม่ง่าย ถ้าทายผิดได้เพิ่มไปแค่100แต่ถ้า
เพิ่มอะไรเราเดี๋ยว
ทายถูก ถ้าทายถูกเท่าไหร่เอ่ย
นะไม่รู้
1,000 บาท
อืม
ถ้าทายถูกเกมนี้ไม่ยากไม่ง่ายแค่ขึ้นอยู่กับความจำของแม่
ความจำกูผู้ชายเบอร์นั้นเดี๋ยวก็ย้ายไปที่อื่นอีก
เอ้ย ไม่ นี่คือให้ทายแล้ว
ไม่เมื่อกี้มันลูกเท่าไหร่
ฝึกความจำฝึกความจำมันมีทั้งหมด22ลูก
อ๋อ
มีทั้งหมด22ลูก วันนี้
กูยังไม่ทันดูอะไรเลย
ให้ดูแล้ว
ดูแต่กูยังไม่เข้าใจ ดูแต่ไม่เข้าใจว่ามึงให้มันเรียงมาตรงนี้เรียงมาตรงนี้
อันนั้นแหละคือตัวอย่าง เรียงเป็นเลข10
อ๋อเป็นเลข10
เป็นเลข10นี่คือตัวอย่างแต่ตอนนี้ให้ทายผมเอาลงมาข้างล่างมันคือตัวเลขที่เท่าไหร่
อ๋อ ประมาณมัน เลขที่
บรรจุได้22 ลูก บรรจุได้22ลูกนี่คือคำใบ้นะบรรจุได้22ลูกผมย้าย
เดี๋ยว ย้ายลงมาอยู่ข้างล่าง มา
บรรจุได้22ลูกวันนี้เท่าไหร่
22
ทายนี้ถ้าทายนี้มังกรตอนเมื่อกี้จุ่มเบอร์อะไร
22
ยืนยันหรือเปล่า
เออ
ยืนยันด้วย
เออ
เดี๋ยวขอกลับหน้ากัน เออจากมังกรที่อยู่เลข10ตอนนี้มันย้ายไปแล้ว ย้ายมาอยู่เลขที่เท่าไหร่เอ่ย
เออ22
ยืนยันป่ะ
เออ
ยืนยันนะ
อืม
เป็นคำตอบสุดท้าย
เออ
อย่าเออสิเป็นคำตอบสุดท้าย
เออสุดท้าย
โอเคเป็น <laughs> คำตอบที่
คิด
ถูกต้องครับ
อี
<laughs> เอามือหน่อยเอามือมาหน่อย
อี
เออ ได้รับ1,000 บาท
อ
หั
ี
กภาษีนะที่จ่าย
เออ
หักภาษีนะที่จ่าย
จริงอ่ะจริงอ่ะโอ
โอเคจริงดิ หักภาษีนะที่จ่าย
้ยก็กูจำได้
เออเกมนี้ไม่ยากไม่ง่าย
เอาถ้ามึงหน้ามึงบอกว่าวันที่
เกมนี้ไม่ยากไม่ง่าย
เออ
แล้วเรามาถ่ายวันที่22ด้วย
เออ
อุตส่าห์ก็ใบแล้วนะโอเคโอเค
เอ้ยกูได้โชคอยู่
โอเคโอเค
กูก็ได้
ยินดีด้วยครับคุณลำไยนะครับคุณลำไยแสงสุวรรณนะครับได้เงินรางวัลไปนะครับหักภาษีนะที่จ่ายเรียบร้อยนะครับโอเคครับขอบคุณครับ
เออเออ เออ เออ เออ